ยินดีต้อนรับสาวสวยสมาชิกใหม่ด้วยนะครับอ้าวจ้องคอมและตาเบอร์ถ้าจ้องเธอและได้เบอร์เปล่า ดีเจจีบได้นะครับนิ้วอัศวินแต่ลิ้นอัศจรรย์ อ้าว
เอาเดี๋ยวกูไม่ได้จ้างกระตั้วแทงเสือนะ อะไรอะเฮ้ยมาคนละทางไปโน่นนี่โอ้โหแต่งขนาดนี้เอาใครมาเล่นกันได้บ้างมึงเนี่ย กูก็จำมึงไม่ได้ใครวะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ ไม่มีรูระบายออกเลย ลูกค้าจ๋าชุดอื่นได้ไหม ไม่เห็นอะไรเลย
แต่งไปน่ารักน่ารักไอ้หนึ่งเอาให้จบเอาให้จบ เอาให้จบ
อ้าวรอเธอทักมาก็เหมือนรอนายกรุ่นยุบสภา
ไปช่วยไปให้ไปยังไง ไปยังไง
โอ้อุตส่าห์ดีมาตลอดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ดีๆ
เอารอเธอทักมา ยากเหมือนรอนายกยุบสภา
ไปไปไป ไป ไปเพลงมาเพลงมา
อ้าวรอเธอทักมาเหมือนรอนายกยุบสภานั่นแหละ
พอเลยไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วเล่นถึงนายกแล้ว
กูบอกให้ไปหานักฆ่า
ก็นี่ครับนักฆ่ามือดีทั้งนั้นเลยครับ
นี่มึงไปพาตัวอะไรมาให้กูเนี่ย
มาจาก Free Fire เลยนะครับเนี่ย
นี่เหรอ
อ้าว
ทุกคนก็คุ้นหน้านะ แต่อีเนี่ยใครอ่ะ
นอกจากตาเราไม่ได้เจออะไรกันเลย
เราเป็นใคร
ทูมไรเดอร์ค่ะ
มีความสามารถอะไร
เกี่ยวกับปืนค่ะ
ปืนทำไม
หนูสามารถใช้นกตัวเดียวยิงปืนได้สองกระบอกค่ะ
เอ๊ะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวสิ
เออนั่นแหละค่ะ
แต่แต่งไงไม่เหมือนทูมไรเดอร์
เหมือนใคร
เหมือนแมนจูอะมึงอะ
ทูมไรเดอร์พี่ก็ดูให้เป็นทูมสิคะ
ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้านัดเดียวได้นกสองตัว
ถูกต้อง
มันจะเป็นไปได้เหรอ
พี่เตรียมตัวดูแต่อาจจะเร็วไปหน่อยพี่อาจจะดูไม่ทัน
เฮ้ย
นี่ค่ะ
เฮ้ยเอาแล้วไหนอีกตัวไง
อีกตัวรอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมา มันจะมาทีละตัวค่ะ
เฮ้ย
มาแล้วค่ะ
ไปแกะดูสิ
อันนี้อีกตัวค่ะ อันนี้ย่างมาเรียบร้อยแล้ว
แป๊ะ โอ้โหนี่มีเวลาย่างขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะนี่นกกระจอก
มีความสามารถมากๆเลยนะเนี่ยเรา
ความสามารถแบบนี้มันธรรมดาพี่นุ้ย
เธอคือใคร
นาตาชาค่ะ
ความสามารถของเธอทำอะไรได้
หนูเนี่ยนะ ยิงทีเดียว
ทีเดียวได้4ตัว
ไม่ใช่ดาวเทียมเนี่ยล่วงมาทั้งแผง
เฮ้ย
เน็ตที่พวกพี่เล่นกันนะล่ม
เฮ้ย
ไอ้ที่ไลฟ์สดกันทุกค่ำทุกคืนเนี่ยไม่มีแล้วนะเพราะหนูต้องมาทนดูทุกคืนเลยเนี่ย
นี่ก็เข้าไปฟังเพลงเมธาเหรอ ตายแล้วแล้วถ้าเป็นเน็ตล่มแล้วเมธาจะทำยังไงอะ
นอกจากนั้นแล้วสามารถยิงแล้วแบบโค้งได้ด้วย
ปืนวิถีโค้ง
โค้งได้ด้วย
ดู
ยืมตัวหน่อย
ได้เลยครับ
ไปยืนเสียใจกับนายกยุบสภาอยู่
เดี๋ยวหนูจะยิงนะยิงให้โดนแอปเปิ้ล
อุ้ยถ้าทำได้
ทำได้
ลองดูเสียงปืนหน่อย
ปัง
อะไร เขามีคนทำใจร้อนเนี่ยใจร้อนเนี่ยอะไร
นาตาชา
ทำไม
ก่อนเธอจะยิง
ทำไม
มึงใครเนี่ย เหมือนพวกไปทำหน้าเกาหลีมาดูในตาปิ้น
ทำไม
จะทำอะไรก็รีบทำครับ
ทำไมอ่ะ
กูโนออกซิเจนละ กูเนี่ยตั้งแต่ตีนยันหน้ามาเลย ชุดรัดๆหายใจไม่ออก
มึงจะบอกทำไมชุดกูในล้วมหลวมเนี่ย แม่ง
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เธอจะยิงแล้วให้โค้งไปโดนแอปเปิ้ล
โค้งไปโดนแอปเปิ้ล
1 2 3โอ๊ยนี่เธอบ้าเปล่าเนี่ยไปยิงฉันทำไมแล้วบอกโค้งไปนู่น
ปืนมันลั่นพี่นุ้ยโทษที
เฮ้ย มีเข็มก็ได้ด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมไม่เย็บชุดใหม่อะ ไม่ขยายซะหน่อยอะ
เขาจัดมาให้สิจะเรื่องมากก็ไม่ได้เดี๋ยวหาว่าไม่เหมือนเดิม กูเนี่ยท้อแต่เห็นหน้ากากแล้ว กูรู้เลยว่าอนาคตกูจะเป็นยังไง
ยิงแล้วโค้งไปทางนู้น
หนูจะยิงแบบนี้
อย่าให้พลาดนะ
ไม่พลาดแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โค้งมาโดนแอปเปิ้ลร่วงขนาดนี้
เลย
เขาทำได้ยังไงเนี่ย
ผมก็ไม่รู้
นาตาชาเธอเก่งมากเลยนะ นับวันเธอนี่ ฝีมือไม่ธรรมดา ฉันภูมิใจในตัวของเธอจริงๆ
ไอ้ ตั๊กจะไปเล่นเมียน้องเมียน้อง
อย่าว่าแต่เมียน้องเลยเมียมึงกูก็เอา หยอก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 
แกเป็นใครเนี่ย
เคลลี่
เคลลี่ไหน
เคลลี่ธนพัฒน์
ไปเกี่ยวเคลลี่
ในเกม
แล้วแกมีความสามารถอะไร
ดูหนังโป๊3 วัน 3 คืนด้วยไม่ต้องนอน
เฮ้ย
กุบเก็บกุบเก็บกุบเก็บ
ดูอย่างเดียวแล้วชักก็เปล่า
ส่วนมากฉันไม่ค่อยชักหรอก
ทำไมไม่ชัก
ฉันจะไปปลดปล่อยมากกว่าฉันจะให้แกได้ยิ้มนะมันคือมุกธรรมดาธรรมดา
ก็ไม่มีใครยิ้มนะ
กูก็ไม่ยิ้มตาของแกมันยิ้ม
ยังไงปืนยาว
แกรู้ไหม ว่าฉันเนี่ยสามารถจะยิงเนี่ยไปได้ไกลมากๆเลย
ไกลขนาดไหน
ฉันเนี่ยจะยิงไปถึงบนดอยลูกนั้นเลย
ดอยไหน
ดอยหมึง
ดึง ทะลึ่งวะเนี่ย
ไม่ได้ทะลึ่งเห็นไหม
ไหน
แล้วแกเห็นชาวเขาสองคนได้ไหม
เป็นอะไร เฮ้ยชาวเขาสองคนนี่กำลังยืนเก็บแอปเปิลอยู่
มึงนี่เก่งนะกูยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ย แล้วมึงพากูดูอะไรอ่ะ
แล้วแกคอยดู
อยู่ไหนนู่นเหรอ
ฉันจะยิงแอปเปิล บนดอยเชียงใหม่ one two three
ปัง
ฉันยิงพลาด
เอาให้โดนเลยดิเป๊ปโอ้ปรับโฟกัส นี่เขาเรียกปืนอะไรเนี่ย
สไนปี้
sniper
อันนี้มันคือของปลอมมันคือสไนปี้
อ๋อ
1 2 3
โอ้ยดีปืนโอ้ยแรงมากเลยอ่ะ โอ้ยเอากระบองแทนเถอะพวกคุณเลย
แส้ของฉันเนี่ย
ยัง
ยัง
เขาเรียกคนที่มึงจะรีบไปไหนอะ
นำเสนออะไรนักหนา
ไม่ไหวแล้ว
เธอคือใคร
ฉันแคทวูแมน
มีความสามารถอะไร
นี่
นี่คืออะไร
นามสกุล
แซ่
แซ่กับนามสกุลก็เหมือนกัน
อ๋อ
แซ่ของฉันเนี่ย บอกได้เลยว่า กูรู้พวกมึงไม่ชอบ แต่มึงหัวเราะทำเป็นเอาใจกูไปอย่างนั้นแหละ แต่กูก็โตแล้วกูเข้าใจอะไรเป็นอะไร
แส้นี้มีความทำอะไรได้
แส้อันนี้สามารถจะฟาดฟันสิ่งใดแม้แต่ใกล้หรือไกลก็ได้ ไม่มีไม่อยู่นี่
แสดงว่ามันเร็วจนเสียงมาแบบรีเลย์
ถูกต้อง
สะบัดแค่นี้ใครก็ทำได้มาแค่ยืนสะบัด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 อย่างนี้
แบบนี้มันไม่ธรรมดาไปสิ
มันต้องสะบัดแล้วไปโดนวัตถุหรือสิ่งของดิ
เห็นเทียนไหม เดี๋ยว จะเอาแส้อยู่ไกลๆ แล้วสะบัดให้โดนเทียนดับ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
มันจะโดนได้ยังไงยากจะตาย โอ้ยถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วโอ้ยโน่นสะบัดเปลวเทียน เอาให้ไวเลยนะเอาให้ดับเลยนะ
ลูกเมียมันจะรู้ไหมเนี่ย ว่ากูเหนื่อยขนาดไหน
เฮ้ย เก็บตรงนี้ลอง
เก่งจังเลยอ่ะ
ขอลองอีกทีดิ
ได้เลย
คุณบอกได้เลยแต่ว่าฉันต้องรอสักครู่ค่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
กลัวเหรอไม่กล้าถือ
ต้องรอการถือใหม่อีกทีค่ะ
ก็ไปเตรียมตัวถือสิ
แป๊บนึงนะคะ
จะได้ลอง โอ้นี่เธอ
ทำได้ทุกอย่าง
อ่ะสะบัดอีกทีขอดู
ดู
ไอ้แจ๊ค
เดี๋ยวเหมือนมึงสนุกกับชุดมึงอะเนาะ
สายมันยาวเดี๋ยวมันไปฟาดตาเขา เฮ้ย สุดยอดมากทุ่มอะไรนะ
แคททูมค่ะ
แคทวูแมนและเธอ
นาตาชา
นาตาชาเธอ
ทูมไรเดอร์
เธอเพนลี่ ทุกคนมีความสามารถ
เดี๋ยวก่อน นี่เหรอฮะมีความสามารถ
ใช่
ฉันมีความสามารถล้ำเหลือพวกมันเยอะฉันอุตส่าห์เหมาเรามาจากระยอง
นี่เธอเป็นใคร
อ้าว ฉันนี่ไงที่ยืนอยู่กลางเกาะ
ฮะ อนุสาวรีย์กะหรี่พม่า
ฉันเลิกแล้วฉันคือผีเสื้อสมุทร
ฮะ จริงเหรอ
ใช่จ้า
เมื่อกี้ยังดุอยู่เลย
วันใดก็ได้แต่ ถ้าฉันเอา กระบองของฉันเนี่ย
ปุ๊บ
เอามาแกว่งแล้วก็
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อยมือ
ปาฏิหาริย์นะ
อภินิหารดิ
เอาเถอะฉันจะเอากระบองของฉันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่แค่ยกนะเนี่ยแค่ยก
ถูกต้อง
แรงมาก
ถ้ายกปั๊บลมจะมา
แล้วถ้าแกว่ง
ถ้าแกว่งเนี่ยลมพายุจะหมุนทั่วฟรีไฟ
เฮ้ย เป็นอย่างนั้นเหรอ
เตรียมตัว แปลงร่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
ข้าจะให้พายุเป่าหน้าทุกคนทีละคน ข้าจะให้พายุเป่าเจ้าคนแรก พายุเป่า พายุเป่าเจ้าแคทวูแมน ข้าจะลากเจ้ามานี่ และพายุว้าว
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ